สวัสดีตอนเช้าครับ พบกับช่วงรู้ทันทองมองทันเทรนกับ YLG ครับ ประจำช่วงเช้าของวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เมื่อวานนี้ผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ มีความชัดเจนครับ ต่อแนวโน้มการคุมเข้มนโยบายการเงิน ซึ่งเฟดมีการประกาศชัดนะครับ ว่าขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับ ห้าสิบ เบสิสพอยต์ แล้วก็จะทยอยค่อยๆปรับลดงบดุล ซึ่งถือว่าเป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์แล้วก็ประเมินเอาไว้นะครับทิศทางดังกล่าวครับทำให้นักลงทุนในฝั่งทองคำแล้วก็ในฝั่งตลาดหุ้นคลายความวิตกกังวล จนทำให้เริ่มมีแรงเข้าซื้อในส่วนของสินทรัพย์ต่างๆเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แนวโน้มดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยบวกต่อตลาดหุ้น และก็ต่อตลาดทองคำให้เริ่มมีสัญญาณของการฟื้นตัวแล้วก็ปรับตัวขึ้นครับ ทองคำวันนี้นะครับปิดบวกไป สิบสามจุดห้าศูนย์ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ปิดไปบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ มีการแกว่งตัวประมาณ ยี่สิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขณะที่ช่วงเช้าวันนี้นะครับ ราคาทองคำยังมีการปรับตัวขึ้นต่อบวกได้ประมาณ สิบแปดจุดแปดแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นไป high ช่วงเช้า หนึ่งพันเก้าร้อยสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ก็ถือว่ามีการดีดตัวแล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมาจากวันก่อนหน้าประมาณเกือบ ยี่สิบ เหรียญนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้นะครับ ตลาดเงินตลาดทุนในฝั่งจีนกลับมาเปิดทำการซื้อขายเป็นวันแรกหลังจากหยุดไปจันทร์อังคารแล้วก็พุธนะครับ ก็เลยทำให้มีปริมาณการซื้อทองคำจากทางฝั่งจีน ซึ่งเป็นผู้บริโภคทองคำอันดับต้นๆของโลกเนี่ยกลับเข้ามาเพิ่มเติมครับ ขณะที่ทิศทางตลาดหุ้นในฝั่งนิเคอิยังคงปิดทำการต่อเนื่องในวันนี้นะครับ แต่ว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็กลับมาเปิดทำการอย่างต่อเนื่อง ผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐที่มีความชัดเจนว่าจะค่อยๆเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ย แล้วก็ลดปรับลดงบดุลอย่างค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งทำให้ทิศทางตลาดหุ้นสหรัฐมีสัญญาณของการปรับตัวแล้วก็มีการฟื้นตัวขึ้นด้วยนะครับ ดาวโจนส์วันนี้เนี่ยบวกได้ประมาณ เก้าร้อยสามสิบสองจุดสองเจ็ด จุดนะครับ หรือ สองเปอร์เซ็นต์ กว่า ก็ถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ทองคำขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ไม่ไกลนะครับ เพราะว่าเม็ดเงินลงทุนบางส่วนเนี่ยมีการไหลเข้าไปยังตัวสินทรัพย์เสี่ยงเพิ่มเติมด้วย ก็เลยทำให้ราคาทองคำค่อยๆไต่ระดับแล้วก็ปรับตัวขึ้นครับ ทั้งนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดเกี่ยวกับผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐกันดีกว่านะครับ ทั้งนี้เนี่ยผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐบ่งชี้ชัดเจนครับว่าเฟดเองมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในระดับ ห้าสิบ เบสิสพอยต์ นะครับ สู่ระดับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถึงระดับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์แล้วก็ประเมินเอาไว้นะครับ ทิศทางดังกล่าวเนี่ยถือว่า ทำให้ทองคำเริ่มมีแรงซื้อแล้วก็เริ่มกระเตื้องขึ้นขณะที่การทำ คิว ที หรือว่าการปรับลดงบดุลนะครับก็มีการประกาศครับว่าจะยังไม่ได้เริ่มในเดือนพฤษภาคมแต่จะไปเริ่มในเดือนมิถุนายนนะครับซึ่งถือว่าทิศทางดังกล่าวเนี่ยดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์แล้วก็ประเมินเอาไว้โดยเฟดจะมีการเริ่มปรับลดงบดุลในวงเงิน สี่จุดเจ็ดห้า หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนนะครับซึ่งเป็นการแบ่งการลดการถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐลง สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนแล้วก็ลดการถือครองหลักทรัพย์ที่มีการจดจำนองหรือ เอ็ม บี เอส ลง หนึ่งจุดเจ็ดห้า สามจุดศูนย์ บวก หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็ได้ สี่จุดเจ็ด นะครับซึ่งการปรับลดดังกล่าวจะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการปรับลดงบดุลดังกล่าวจะค่อยๆปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นภายในระยะเวลาสามเดือนแต่ระดับ เก้าจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนนะครับ แนวโน้มการปรับลดงบดุลที่ต่ำกว่าที่คาดการณ์ครับเพราะว่าตลาดคาดการณ์ว่าเดือนพฤษภาคมเฟดอาจจะมีการปรับลดงบดุลในระดับที่ค่อนข้างสูงในระดับ เก้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับแต่ปรากฏว่าปรับลดงบดุลเพียงแค่ สี่จุดเจ็ดห้า หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วก็ไม่ได้ขึ้นในเดือนพฤษภาคมเลยไปขึ้นในเดือนมิถุนายนนะครับก็เลยทำให้ทองคำเนี่ยเริ่มมีสัญญาณของการฟื้นตัวแล้วก็นักลงทุนก็คลายความวิตกกังวลครับว่าแนวโน้มหรือทิศทางของการเร่งตัวในลักษณะของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยอาจจะไม่ได้มีสัญญาณของการเร่งตัวในลักษณะของความรุนแรงแล้วก็ความเร็วมากนักในการค่อยๆปรับลดงบดุลถือว่าทำให้นักลงทุนคลายความวิตกกังวลนะครับ จากสไลด์นี้แสดงให้เห็นนะครับว่าทิศทางอัตราดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐในรอบประมาณสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเริ่มเห็นการค่อยๆไต่ระดับหรือการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐขึ้นในการประชุมของปีนี้นะครับการประชุมของเฟดในเดือนพฤษภาคมถือว่าเป็นการประชุมครั้งที่สามนะครับซึ่งการประชุมครั้งแรกที่เกิดขึ้นในเดือนมกราคมเฟดไม่ได้มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยครับแต่มาปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ยี่สิบห้า basis point ในเดือนมีนาคมแล้วก็มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ห้าสิบ basis point เมื่อคืนนี้หรือการประชุมในเดือนพฤษภาคมนะครับทางนี้เนี่ยคุณเจอโรมพาเวลยังประกาศชัดอีกนะครับว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับ เจ็ดสิบห้า basis point ไม่น่าจะเกิดขึ้น การประชุมของธนาคารกลางสหรัฐถัดต่อจากนี้อีกสองครั้งก็คือเดือนมิถุนาและก็กรกฎาคมเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ ห้าสิบ basis point อีกสองครั้งนะครับ แนวโน้มดังกล่าวเนี่ยทำให้นักลงทุนคาดการณ์ครับว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายอาจจะค่อยๆไต่ระดับไต่ระดับหรือค่อยๆขยับขึ้นประมาณเดือนกรกฎาคมเนี่ยอาจจะได้เห็นอัตราดอกเบี้ยนโยบายไต่ระดับขึ้นไปแถวๆระดับ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือว่าไม่ได้มากหรือไม่ได้รุนแรงเหมือนกับที่เคยมีการคาดการณ์ว่าการ ที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะขึ้นเร็วแล้วก็แรงในระดับ เจ็ดสิบห้า basis point เลยนะครับทิศทางและโมเมนตัมดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่กลับมาส่งผลเชิงบวกต่อทิศทางราคาทองคำทางนี้แถลงการของคุณโจโรมพาเวลมีการบ่งชี้อย่างชัดเจนนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยมองภาวะอุปสงค์และอุปทานของตลาดแรงงานในฝั่งสหรัฐยังคงไม่สมดุลก็พูดง่ายๆว่าตลาดแรงงานยังไม่ได้แข็งแกร่งมากนักนะครับพร้อมกับกล่าวว่านโยบายต่างๆของเฟดจะช่วยให้อุปสงค์ในตลาดแรงงานเนี่ยชะลอตัวลงซึ่งทำให้ตำแหน่งว่างงานมีการปรับตัวลดลงนะครับทิศทางดังกล่าวสะท้อนให้เห็นครับว่าเฟดเองก็กังวลนะครับว่าการเร่งตัวของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่เร็วเกินไปอาจจะทำให้ภาวะตลาดแรงงานเนี่ยไม่ได้มีสมดุลหรือเกิดการจ้างงานที่ชะลอตัวลงในอนาคตนะครับดังนั้นเฟดจึงต้องพยายามรักษาสมดุลของตลาดแรงงานด้วยแม้ว่าจะวิตกกังวลต่อภาวะเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นนะครับสัญญาณและท่าทีดังกล่าวสะท้อนให้เห็นครับว่าเฟดเริ่มวิตกกังวลต่อภาวะเศรษฐกิจที่อาจจะชะลอตัวหรือ drop ตัวลงจากแนวโน้มการคุมเข้มนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับ ที่ทำให้ในส่วนของตัวโปรแกรม Fed Watch ทู หรือว่า ในส่วนของการคาดการณ์เกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐนะครับมีการปรับตัวลดลงอย่างชัดเจนครับต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตัวโปรแกรม Fed Watch ของตัว ซี เอ็ม อี Group มีการคาดการณ์ว่าการประชุมในเดือนมิถุนายนเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยที่ระดับ เจ็ดสิบห้า basis point นะครับโอกาสดังกล่าวเนี่ยมีการปรับตัวลดลงอย่างชัดเจนครับกระแสการคาดการณ์เกี่ยวกับแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยในอนาคตที่ชะลอตัวลงหรือไม่ได้ขึ้นมากกับมากเท่ากับที่มีการคาดการณ์แล้วก็ประเมินเอาไว้นะครับทำให้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนปรับตัวลดลงนะครับซึ่งแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนที่ปรับตัวลดลงสะท้อนจากในส่วนของตัวบอนด์ยิวหรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีครับที่เริ่มมีสัญญาณของการชะลอตัวลงจากกราฟเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าบอนด์ยิวของสหรัฐในอายุ สิบ ปีเนี่ยเคยขึ้นไปเหนือระดับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงมา ย่อตัวลงมาที่ระดับประมาณ สองจุด เก้าสอง สองจุดเก้าสาม นะครับแล้วก็เด้งแล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับดังนั้นบอนด์ยิวของสหรัฐอายุ สิบ ปีนะครับถ้าอ่อนตัวหรือย่อตัวลงต่ำกว่าระดับ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้ทองคำขยับและปรับตัวขึ้นได้ต่อรวมทั้งในส่วนของทิศทางตลาดหุ้นไม่ว่าจะเป็นหุ้นสหรัฐหรือหุ้นไทยก็มีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ต่อเหมือนกันครับเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนซึ่งเป็นต้นทุนในการดำเนินกิจการเนี่ยเริ่มมีสัญญาณของการชะลอตัวลงตามแนวโน้มการเร่งตัวขึ้นของอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนะครับบอนด์ยิวที่กลับมาเคลื่อนไหวต่ำกว่าระดับ สามเปอร์เซ็นต์ ทำให้ทองคำมีสัญญาณของการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น สวนทางกับทิศทางดัชนีดอลลาร์สหรัฐที่มีสัญญาณของการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงนะครับ ดัชนีดอลลาร์สหรัฐเราจะเห็นนะครับตรงนี้เป็นกราฟรายหนึ่งชั่วโมงสะท้อนให้เห็นว่าดัชนีดอลลาร์สหรัฐเนี่ยที่เคยขึ้นไปทดสอบระดับ หนึ่งจุดศูนย์ ขอโทษครับ หนึ่งร้อยสามจุดเก้า หนึ่งร้อยสี่ นะครับเริ่มมีสัญญาณของการเสียทรงแล้วก็ปรับตัวลงมาประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงที่ผ่านมาครับเราจะเห็นว่าดัชนีดอลลาร์สหรัฐร่วงลงต่ำกว่าระดับ หนึ่งร้อยสองจุดเจ็ด ซึ่งกลับมาเคลื่อนไหวอยู่แถวๆระดับ หนึ่งร้อยสองจุดสี่ ในช่วงเช้าวันนี้นะครับพอมีการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงมา เคลื่อนไหวต่ำกว่าระดับ หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสองจุดเจ็ด ก็เลยทำให้แนวโน้มและโมเมนตัมของดัชนีดอลลาร์สหรัฐมีสัญญาณของการอ่อนเอ่อมีสัญญาณของการย่อตัวหรือมีสัญญาณของการปรับตัวลดลงมาหรือเราเรียกกันว่าดอลลาร์อ่อนนะครับดอลลาร์อ่อนค่าเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยบวกกับทิศทางราคาทองคำแล้วก็เป็นปัจจัยบวกกับทิศทางราคาน้ำมันดิบตลาดโลกด้วยนะครับเพราะว่าทองคำและน้ำมันดิบตลาดโลกถือว่าเป็นสินค้าโภคภัณฑ์มักจะมีลักษณะของการเคลื่อนไหวสวนทางกับทิศทางดอลลาร์สหรัฐ ค่อนข้างชัดเจนนะครับทางนี้ดอลลาร์ยังได้รับแรงกดดันจากการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนจาก เอ ดี พี นะครับเพิ่มขึ้นเพียง สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่งในเดือนเมษายนต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะเพิ่มถึงระดับ สามแสนเก้าหมื่น นะครับกระทรวงพาณิชย์สหรัฐยังเปิดเผยยอดขาดดุลการค้าที่พุ่งขึ้นถึงระดับ ยี่สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ หนึ่งจุดศูนย์เก้าแปด แสนล้านแสนล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์และก็สูงกว่าครั้งที่ผ่านมาที่ระดับ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด แสนล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับดังนั้นยอดขาดดุลที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นการจ้างงานภาคเอกชนที่ชะลอตัวลงเป็นปัจจัยอีกตัวหนึ่งครับที่กลับมากดดันดอลลาร์สหรัฐให้ปรับฐานแล้วก็อ่อนตัวลงจนเป็นปัจจัยหนุนในส่วนของทองคำนะครับทางนี้เราแนะนำว่าถ้าดอลลาร์ยังเคลื่อนไหวต่ำกว่าระดับ หนึ่งร้อยสองจุดเจ็ด หนึ่งร้อยสาม นะครับที่เขาหลุดลงมาแล้วเรายังมองว่าทองคำมีโอกาสไต่ระดับและก็ขึ้นได้ต่อซึ่งถ้าดอลลาร์อ่อนตัวและย่อตัวลงหลุดแนวรับจิตวิทยาในโซนระดับ หนึ่งร้อยสอง นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นทองคำก็มีโอกาสไต่ระดับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ต่อก็ให้ดูบอนด์ยิลด์อายุสิบปีว่าเคลื่อนไหวต่ำกว่าระดับ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไหมถ้าต่ำกว่าระดับ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดอลลาร์ต่ำกว่าระดับ หนึ่งร้อยสอง ดอลลาร์นะครับเรามองว่าทองคำมีโอกาสขึ้นได้ต่อแต่ว่าถ้าดอลลาร์ยังสามารถทรงตัวเหนือระดับ หนึ่งร้อยสอง แล้วก็ตัวบอนด์ยิลด์อายุ สิบ ปีเนี่ยยังคงเคลื่อนไหวอยู่เหนือระดับ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เราก็มองว่าทองคำอาจจะขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ต่อในลักษณะที่ค่อนข้างจำกัดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่าทองคำแท่งในประเทศ อาจจะมีสัญญาณของการขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้น้อยกว่าทองคำแท่งต่างประเทศนะครับเพราะว่าดอลลาร์สหรัฐที่มีการอ่อนค่าลงมาทำให้ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นประกอบกับตัวเลขจำนวนยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในไทยครับมีสัญญาณดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับถ้าเราไปดูจำนวนยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่กลับมาต่ำกว่า หนึ่งหมื่น รายนะครับในส่วนของการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้วก็ตรวจ เอ ที เค ก็ต่ำกว่า เก้าพัน รายด้วยนะครับ เอ ที เค เนี่ยอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด รายจำนวนยอดผู้เสียชีวิตรายใหม่วันนี้ต่ำกว่าระดับ หกสิบ รายนะครับอยู่ที่ ห้าสิบสี่ รายจะเห็นกราฟเนี่ยมีสัญญาณของการโค้งลงแล้วก็ดิ่งตัวลงอย่างชัดเจนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นทิศทางของจำนวนยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่แล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตที่ปรับตัวลดลงทำให้เกิดการคลายความวิตกกังวลต่อสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า แล้วก็ไทยเองเนี่ยมีโอกาส ที่จะ มีการพิจารณาในส่วนของโควิด สิบเก้า เป็นโรคประจำถิ่นนะครับซึ่งเรามองว่าปัจจัยดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่หนุนให้ ทิศทางตลาดหุ้นของไทยมีแนวโน้มหรือทิศทางที่สดใสมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็น่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่อาจจะทำให้ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้ามาดูทิศทางตลาดหุ้นของไทยในช่วงที่ผ่านมาปรับฐานแล้วก็อ่อนตัวลงมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับหาก ทิศทางตลาดหุ้นของไทยสามารถเคลื่อนไหวหรือทรงตัวอยู่เหนือกรอบแนวรับที่เป็นเส้นเชื่อมระดับต่ำสุดจุดนี้กับจุดนี้เข้าหากันได้นะครับเรามองว่าแนวโน้ม ในส่วนของตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบสอง หรือ เซ็ต ห้าสิบ Index Future ก็น่าจะมีสัญญาณของการฟื้นตัวหรือพยายามสร้างฐานแล้วก็น่าจะมีลักษณะของการดีดตัวหรือการเด้งขึ้นได้นะครับประกอบกับในส่วนของทิศทางตลาดหุ้นในภูมิภาควันนี้นะครับเริ่มมีสัญญาณของการปรับตัวขึ้นตามทิศทางตลาดหุ้นสหรัฐวันนี้หากเราดูก่อนที่ ตลาดหุ้นไทยจะปิดไปนะครับพบว่านักลงทุนสถาบันแล้วก็นักลงทุนต่างชาติเนี่ยยังมีลักษณะของการกลับเข้ามาเปิดรองสุทธิในฝั่งตลาด ทีเฟก ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่น่าจะทำให้การอ่อนตัวหรือการปรับฐานลงของตลาดหุ้นไทยเป็นไปอย่างจำกัดแล้วนะครับน่าจะมีเม็ดเงินจากนักลงทุนต่างชาติหรือฟันโฟเริ่มไหลเข้ามาสนับสนุนหรือ support ตลาดหุ้นไทยหรือพยุงตลาดหุ้นไทยบ้างนะครับดังนั้นกลยุทธ์ในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future จึงแนะนำเป็นลักษณะของการเปิด long หรือเข้าซื้อนะครับถ้าดัชนีไม่หลุด เก้าเจ็ดหนึ่ง ถึงระดับ เก้าหกสี่ แล้วก็ระยะสั้นเนี่ยให้ดูการปรับตัวหรือการดีดตัวขึ้นว่าจะ breakout หรือผ่านกรอบ channel ที่เป็นทิศทางขาลงในระยะสั้นได้ไหมก็ให้แนวต้านไว้ที่ระดับ เก้าแปดสาม ถึง เก้าแปดหก นะครับถ้ายังไม่ผ่านหรือยังยืนเหนือระดับ เก้าแปดหก ซึ่งเป็นกรอบหรือ channel ของทิศทางขาลงไม่ได้นะครับแนะนำว่าอาจจะทยอยลด long position ลงเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงแต่ถ้ายืนเหนือระดับ เก้าแปดหก ได้มั่นคงนะครับสามารถถือสถานะ long ต่อไปรอปิดสถานะทำกำไรที่ต้านถัดไป ในโซนระดับ เก้าร้อยเก้าสิบสี่ จุดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าดัชนีขยับและปรับตัวขึ้น ยังแนะนำเป็นลักษณะของการลด long position ลงนะครับ เพราะว่าเนื่องจากยังมีปัจจัยที่ยังคงต้องจับตา ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์เกี่ยวกับความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับ รวมทั้งตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรและอัตราการว่างงานในฝั่งสหรัฐที่จะมีการเปิดเผยออกมาในช่วงปลายสัปดาห์นะครับ ซึ่งข้อมูลดังกล่าวเนี่ยอาจจะทำให้ทิศทางตลาดเงินตลาดทุนมีความผันผวนได้เช่นเดียวกันนะครับ หากมาดูในส่วนของหุ้นรายตัวหรือว่า Single Stock Future นะครับ แนะนำในส่วนของบริษัทช.การช่างนะครับ หรือว่าตัว CK ช.การช่างดำเนินธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนะครับ ก็ให้บริการรับเหมาก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่ที่มีความซับซ้อนทุกรูปแบบ พัฒนาโครงการลงทุนในส่วนของโครงการสัมปทานสาธารณูปโภคต่างๆ ขนาดใหญ่ทั้งในไทยและในภูมิภาคนะครับ CK ประมาณการรายได้ในปีนี้น่าจะอยู่ที่ระดับ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท คิดเป็นอัตราการเติบโตจากปีที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื่องจากบริษัทมีงานในมือหรือว่า Backlog ณ ปัจจุบันเนี่ยสิ้นปีที่ผ่านมาอยู่ที่ระดับ สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบเก้า ล้านบาทนะครับ แล้วยังมีงานที่ได้เกี่ยวกับรถไฟรางคู่เด่นชัย เชียงรายเชียงของ สองสัญญา มูลค่าประมาณ สองหมื่นสองพันแปดร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับ ซึ่งจะทยอยรับรู้รายได้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ คาดการณ์ว่าโครงการภาครัฐที่จะมีการออกประมูลในปีนี้ประมาณ ห้าแสน ล้านบาทเนี่ย น่าจะทำให้ตัว Backlog ในมือหรือโครงการของตัว CK น่าจะเพิ่มขึ้นแต่ระดับ หนึ่งแสน ล้านบาทได้นะครับ ก็น่าจะทำให้รายได้แล้วก็ผลกำไรเนี่ยเป็นไปตามเป้าหมายที่คาดการไว้ ซึ่ง CK คาดการณ์ว่าอัตรา กำไรขั้นต้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าราคาวัสดุก่อสร้างจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น แต่ CK ก็สามารถบริหารจัดการแล้วก็รักษาในส่วนของผลกำไรจาก สถานการณ์ดังกล่าวได้เช่นเดียวกันนะครับ เราก็มองว่าถือว่าเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แนวโน้มและโมเมนตัมเนี่ยมีลักษณะของการแกว่งตัวในทิศทาง sideway up ทั้งนี้ CK หากไม่หลุดรับแรกนะครับ สิบแปดบาทเก้าสิบ สตางค์ รับสำคัญ สิบเจ็ด บาท เรายังมองว่าภาพโดยรวมของ CK ยังมีทิศทางแกว่งตัวในทิศทาง sideway up อยู่นะครับ แนะนำเป็นลักษณะของการเข้าซื้อหรือเปิด long ซี เค เอ็ม สองสอง stop loss หรือตัดขาดทุน ถ้าหลุดกรอบ channel ด้านล่างในระดับ สิบเจ็ด บาทนะครับ เป้าหมายทำกำไรระยะสั้นก็ให้ดูที่ระดับ ยี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบ ตังค์นะครับ แต่ถ้ามีการประมูลงานได้เพิ่มขึ้น แล้วก็สามารถรับรู้รายได้จากโครงการต่างๆเพิ่มเติมเนี่ย เรามองว่าอาจจะได้เห็นแถวระดับ ยี่สิบสามบาทสิบ สตางค์ ถึงระดับ ยี่สิบห้า บาทก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจในส่วนของการลงทุนในช่วงนี้นะครับ ในส่วนของ YLG Future นะครับ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นเป็นการลดค่าธรรมเนียมการซื้อขายหรือค่าคอมมิชชั่นลง ตั้งแต่สัญญาแรกสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาเนี่ยก็ขึ้นตามสไลด์ที่แจ้งเลยนะครับ นอกจากนี้ยังมีการพาลูกค้าไปเทรดในตลาดต่างประเทศ อย่างเช่นตลาด ซี เอ็ม อี Group เป็นตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ก็มีสินค้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์หลากหลาย ให้นักลงทุนสามารถเลือกเทรดแล้วก็เลือกทำการซื้อขายกันได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเอ่อเรายังมองนะครับว่าการลงทุนในผลิตภัณฑ์หรือสินค้าใหม่ๆเนี่ยก็ทำให้นักลงทุนมีความชำนาญในส่วนของการลงทุนมากขึ้นนะครับ มาดูกราฟในส่วนของตัวราคาทองคำกันดีกว่าครับ ว่าทำไมเราถึงเริ่มมองว่าราคาทองคำเนี่ยเริ่มมีสัญญาณของการฟื้นตัวแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นนะครับ ถ้าเรามาดูการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำเราพบว่าราคาทองคำสามารถ breakout หรือผ่านกรอบ channel ที่เป็นทิศทางขาลงขึ้นมาได้นะครับ แม้ว่าครั้งที่ผ่านมาเนี่ยการ breakout หรือการขึ้นมาของทองคำจะไม่สามารถยืนหรือทรงตัวอยู่เหนือกรอบ แล้วก็ channel ของเส้นสีชมพูได้ทำให้ราคากลับมาเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแดน เอ่อเป็นลักษณะของการอ่อนตัวและย่อตัวลงอีกครั้งนะครับ แต่รอบนี้เนี่ยเราจะเห็นการ breakout ของราคาทองคำทำได้ค่อนข้างดี แล้วก็มีการย่ำฐาน หรือเป็นลักษณะของการสร้างฐานของราคาทองคำที่ค่อนข้างแน่นนะครับ ดังนั้นถ้าราคาทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมา ให้จับตาดูในส่วนของโซนแนวรับในโซนบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งเคยเป็นไฮของรอบที่ผ่านมาที่เขาผ่านขึ้นไปได้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตรงนี้ตรงที่เมาส์ชี้นะครับ แปดสิบเก้า กับ เจ็ดสิบเจ็ด เคยเป็นไฮที่ราคาทองคำเคยผ่านแล้วก็ทะลุขึ้นไปได้ ถ้าอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาไม่หลุดระดับดังกล่าว เรามองว่าเป็นลักษณะของการแรงขายทำกำไรระยะสั้น แล้วก็เป็นลักษณะของการสามารถเข้าซื้อเพื่อทำกำไรจากการขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นได้นะครับให้จุด stop loss หรือตัดขาดทุนที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ เป็นจุดที่เขา breakout และผ่านขึ้นไปได้ ถ้ากลับลงมาแล้วหลุดหรือกลับเข้ามาเคลื่อนไหวอยู่ในเส้นที่เป็นกรอบสีชมพูเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง ก็จะทำให้แนวโน้มและโมเมนตัมเชิงบวกเสียไปนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าราคาไม่หลุดรับแรกนะครับ บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทิศทางการขยับและการปรับตัวขึ้นของทองคำเนี่ยมีแนวโน้มขึ้นได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ราคาอาจจะไม่ได้อ่อนตัวหรือย่อตัวลงมา sideway หรือแกว่งตัวอยู่ในกรอบเพื่อย่ำฐานหรือสร้างฐานแล้วนะครับ เราจึงแนะนำว่าถ้าย่อลงมาแถวแถวรับแรก หนึ่งแปดแปดเก้า หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด ก็สามารถเข้าซื้อได้สำหรับนักลงทุนที่ไม่มีทองคำในมือนะครับ แต่ถ้ามีทองคำอยู่แล้ว อยากจะซื้อถัวหรือซื้อเฉลี่ยให้ดูที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ นะครับ เป็นรับสำคัญ ถ้าไม่หลุดยังสะสมหรือเก็บทองคำเพิ่มเติมได้ แต่ถ้าหลุดให้ stop loss หรือตัดขาดทุน เพราะเรามองว่าทองคำอาจจะหลุด บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ไปหาบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ หรืออาจจะมี low ใหม่ทำให้แนวโน้มและโมเมนตัมของทองคำกลับไปเป็นลบนะครับ จุดขายทำกำไรระยะสั้นครับ ให้ดูที่ระดับสูงสุดของตัวทองคำในโซน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เป็นยอดตรงนี้ตรงที่เมาส์ชี้นะครับ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งถ้าราคาทองคำขยับและปรับตัวขึ้นไป อาจจะติดกรอบแล้วก็ channel ของเทรนที่เป็นทิศทางขาขึ้นในระยะสั้น แล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังแรงขายจาก high ซึ่งเป็น high ของยอด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์ ต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นครับ หรือว่าโซนที่เหนือระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นไป เพราะจะเป็นฐานของราคาทองคำในช่วงเดือนมีนาคมที่เขาหลุดลงมา แล้วเกิดแรงขายตามหรือเกิดการอ่อนตัวลงต่อนะครับ ดังนั้นเนี่ยระดับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าสองศูนย์ ถ้านักลงทุนระยะสั้นที่ต้องการเล่นรอบนะครับ ก็แบ่งทองคำออกขายทำกำไรออกมาก่อน เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงนะครับ แล้วก็รอเข้าซื้อใหม่เมื่อราคาอ่อนตัวและย่อตัวลงตามแนวรับที่ให้ไว้นะครับ สำหรับการคิดเป็นราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ก็อยู่ที่ระดับ สามหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาท ถึง สามหมื่น บาทต่อบาททองคำนะครับ เป็นจุดในส่วนของการเข้าเก็บสะสมหรือเข้าซื้อเพิ่มนะครับ จุดขายทำกำไรจะอยู่ที่ระดับ สามหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถึงระดับ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับ ก็อาจจะใช้ในส่วนของกรอบหรือโซนแนวรับดังกล่าวเป็นจุดพิจารณานะครับ พยายามปรับพอร์ตหรือปรับ position ตามการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำนะครับ เพราะว่าเรายังมองว่าทองคำเนี่ยยังคงได้รับผลกระทบหรือถูกชี้นำจากปัจจัยพื้นฐานที่กลับเข้ามาชี้นำในระยะสั้นนะครับทำให้การแกว่งตัวหรือการเหวี่ยงตัวของทองคำเนี่ยยังคงอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง สำหรับนักลงทุนในฝั่งของ Go Online หรือ จี โอ เอ็ม ยี่สิบสอง นะครับ ก็มีในส่วนของแนวรับแนวต้านที่ต่างจาก Gold Spot วันนี้ ห้า เหรียญนะครับ สามารถเอา จี โอ เอ็ม ยี่สิบสอง หรือ Gold Spot เนี่ยบวกเอา Gold Spot บวกห้านะครับ ก็จะได้แนวรับแนวต้านในส่วนของตัวทองคำที่เป็น จี โอ เอ็ม ยี่สิบสอง นะครับ ครับสำหรับโปรโมชั่นในส่วนของกลุ่มลูกค้าที่เป็นลูกค้าในฝั่งของ YLG Bullion นะครับ ตอนนี้ก็มีในส่วนของโปรแกรมออมทองนะครับ ก็ออมทองขั้นต่ำต่อวันเพียงแค่หนึ่งร้อยบาท ออมทองขั้นต่ำต่อเดือนเนี่ยเดือนละเอ่อ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าสนใจเทรดทองคำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับ YLG Bullion ก็สามารถเปิดบัญชีได้ หรือว่าจะเป็นโปรแกรมออมทองก็ได้นะครับ ดูราคา Real-Time ผ่านหน้าเว็บไซต์ของ วาย แอล จี บูลเลี่ยน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ครับสำหรับปัจจัยที่ต้องจับตานะครับในวันนี้เองเนี่ยจะมีการประชุมของธนาคารกลางอังกฤษหรือว่า บี โอ อี ซึ่งจะส่งผลต่อทิศทางของสกุลเงินปอนด์ของอังกฤษนะครับ จะทราบผลการประชุมประมาณ สิบแปดนาฬิกาซึ่งมีการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางอังกฤษหรือ บี โอ อี จะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในระดับ ยี่สิบห้า เบสิสพอยต์ ด้วยนะครับรวมทั้งจะมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐครับก็ประมาณ หนึ่งทุ่มสามสิบนาทีจะเป็นการเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ประสิทธิภาพการผลิตและต้นทุนการผลิตต่อหน่วยนะครับสามารถใช้ชุดข้อมูลดังกล่าวเนี่ยเพื่อเป็นปัจจัยขับเคลื่อนราคาทองคำเพิ่มเติมครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็ขอให้โชคดีในการลงทุนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ